โอ้ย แต่เมื่อยเนาะ ทางนี้ก็ไคแหน่อยู่ดินมันบ่แข็ง
ส่วนมากคนเฮาก็อาจจะไปเติมน้ำมัน
ไปเข้าห้องน้ำไสล่ะยาย พู้นบ่ ศูนย์เกษตรพู้นบ่ บ่พากันไปเข้าห้องน้ำไสหวะ
โอ้เอาว่าเลยแหละครับ
อ๋อ เข้าป่า
ครับ
เอาป้าขุดเอาค่ะ
เออเออ เอาสิสะดวกกับมันอันนั้นอยู่
ตามสะดวก ว่าคุณของหลานเราไปตรงคากรุงเทพนี่จะโค่นครับวางครับประจำเบิ่งของกูเก่า ครับ
ครับบ่คือ
ทำ
เมื่อคืนเดินหงายเนาะ กล้วย เช้ากล้วย กลับบ้าน บ่ได้หาไต่หนูบ่
ไปอยู่ครับบ่ถือ
บ่ มันเดินหงายเนาะ
ครับมันแก่
เออ เดินหงายบ่ค่อยถึง งัวออกลูกก็บ่ฮู้ทีบก็เลยโทรมาหาข้อยจนว่าว่างัวออกลูก
โอ้ยบ่แม่นมันกินหนองมันหรอก
ข้อย อั่น คนน่ะบ่ได้มีเวลาเฝ้าปานนั้นงัว
ผมมามันกินบ่ได้
เออ ก็สิแม่นล่ะข้อยย้านมันกินนั่นล่ะ สองสามชั่วโมง ตามที่เราเฝ้างัวประมาณนั้นล่ะ ไปกลับบ้านไปจียอนมายังจียอนมาเร็ว มาแล้วเหรอ ไงยายเมื่อยบ่ <laughs>
เราบ่อยู่เราจะกับหมานี่บ่
แม่น เว้ากับหมา ฮะ
ลูก
สอง
กรุงเทพเบิด
อยู่พู้นหมด แต่ก่อนข้อยก็อยู่กรุงเทพนั่นล่ะ ข้อยพาแม่อั่น พ่อข้อยเลาเสีย ข้อยก็เลยพาแม่ข้อย ไปอยู่บ้านกรุงเทพ ถิ้มเรือนไว้นี่
อืม
บัดทีนี้ผัวข้อยเกษียณ ข้อยก็เลยบอกแม่ข้อยว่า เอ๊ย บอกลูกว่าให้มันเข้ามหาลัยพอดีนะ ให้มันอยู่กันสองคนพี่น้อง
อืม
แม่สิพายายไปเหยียบบ้านเกิดก่อนเลยว่า
เออ
พอเลามาอยู่นี่สามปีเลาก็ตายซ้ำ
ยายน่ะ
อืม
บัดนี้เหลือสองเฒ่า
ก็เหลือสองคนนี่ติ ลูกก็เอิ้นกลับติบัดทีนี้ ลูกก็ว่ากลับบ้านกลับบ้าน บ่เลยว่าบ่กลับดอก อยู่นี่ล่ะเลยว่า <laughs> ไปอยู่พู้นก็อยู่เนาะ
อืม
มันก็เรามาอยู่กว้างแล้วเราก็อยากอยู่แบบ
ทำงานหยังเราเกษียณ
อ๋อ แฟนเพิ่นเป็น อั่น อาจารย์อยู่จุฬา
โอ้
อั่นแต่
เออได้มาอยู่จั่งซี้ติเนาะบัดนี้เวลา
แต่ก่อนเรือนก็อยู่ในบ้านได อั่น พ่อข้อยเลาเลี้ยงหมู
อืม
เขาไล่เข้ามาอยู่ในบ้าน ทางนอก เขาเหม็นขี้หมู <laughs> ก็เลยได้มาอยู่
ออกมาอยู่นอก
เออ แต่มาอยู่ข้อยก็ว่ามันม่วนแหม ข้อยติด
โอ้
ข้อยติด อันนี้แต่กี้ก็เป็นไร่เป็นนานี่ล่ะ นากัน คนละแถวกันนี่ แถวนี้ของเอื้อยข้อย
โอ้
อันนี้ก็ของอีกคนหนึ่งน่ะก็ของข้อยทางพู้น
หลานเขยแต่ฉันเฮ็ดอยู่นี่
เออ มันก็อยากเฮ็ดมันก็เฮ็ด คันมันคิดว่ามันสิเฮ็ดมันก็เฮ็ดเอา